สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก้งน้อยสุภูสุคนนะครับผม วันนี้เราได้เมนูอะไรเอ่ยมาดูกันนะครับ โอ้โห แกงผักขี้เหล็กครับ ใส่หนังเค็ม ใส่หอยจูบ มึงเนี่ยหนังเค็มเป็นตอนมันใหญ่เลยนี่ อืม อืม ใส่หนังเค็ม โอ้โห เอาสำนี้ก่อนเนาะคะแนนกินเบิดดอก มีเต็มหม้อเลยได้พุ่นเนาะ อ่ะใส่เข้าไป ยั่วๆอืม เอาบ่วงสดมาพร้อมไหมครับนี่ อืม อืม มาแซ่บๆน้ำกันครับ อืม <coughs> ขม <laughs>
ก็คือยังบ่ได้ลงอยู่บ้านเลย
ขมคักขมแน่ หนังเค็มเป็นดุ้น อืม มือคุยพร้อม อืม สดคำยังไงครับเพื่อพี่เพื่อน้อง อืม อืม ขมติว เนี่ยหน่วยของหอยจูบ หน่วยน้อยๆ อืม
อืม นะ ห้าห้าบาท
อืม อืม
ปั่น
ดูดบ่ออกครับบ่ได้ทุบก้นหอย
ไป อย่าง
ต้องใช้ skill การดูดจังไงนี่
ไปเข้าซื้อเสื้อผ้าซื้อผ้า
กินกับอีเฟส
อืม
อีเฟส
อืมเดี๋ยว
อื้อหือ
ก็จะไปยังมา คือกาตะไคร้
แซ่บ ป่นขม นะ
อีกว่า
เก้งน้อยก็บ่สำบายครับ เป็นไข้ไอ เป็นหวัด ตากะบวมอีกครับข้างนี้ มีแต่แนว อืม แต่ก็บ่มีผลกับการกินเราดอก
这这是在这边，这这是ยาว ยาว
อืมดูดบ่ขึ้นเลย
ดู
อืม อืม
ไม่เจอ เพื่อนเลยแล้วหาได้ รู้สึก ติดต่อสองสอง ตอนนี้เราดีนะคะ
อืม มันเป็นเสน่ห์ครับหอยอันนี้ <laughs> มันได้จูบได้ดูด อืม ทั้งแซ่บทั้งขม
ติดบ่มี
โอ้ อืม เราชอบกินหอย
เลย สามสิบเนี้ย มันติดเนี่ย เยอะอีก
หอยนะครับ ถ้าจูบบ่คุถ้าจูบทั้งปากบ่ขึ้น ให้จูบให้ดูดเข้ามาทางก้นก่อน ดูดก้นก่อนแล้วก็มาดูดออกปาก
เออ
อืม
ที่สามนี่แต่ว่า
เป็นเทคนิค
ไม่ติดวิธี
อร่อย
อืม อืม อืมคิด อืม
อืม ฮะ คำสุดท้ายครับ หลายแห้งผู้เดียวกินบ่เบิด กินหลายคนก็แซ่บอยู่ อันนี้กินผู้เดียวมันบ่ค่อยได้บรรยากาศปานใดมันบ่มีหมู่แย่งกินนำ <laughs> อืม
เสียงไม่แห้งกว่าเนื้อปี
อืม
กินยา
แซ่บครับ แกงขี้เหล็กใส่หนังเค็ม
จริงๆก็
ใส่หอยจูบ
อือ
หรือหอยขมนั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง มาฝากพี่น้องในเบิ่งในคืนจานน้ำกันนะครับผมอ้าวที่ได้ลาพี่และน้องไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เมนูใดเราติดตามมารับชมครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ